ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมโกโจ Satoru อีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นของเซิร์ฟที่มีชื่อว่า ห้าจี นะครับผมระเบิดความมันได้ที่นี่ สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มใหม่นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกันเลยดีกว่านะ โปรโมชั่นก็จะเป็น โปรโมชั่นเติมเงินสะสมครบ สามพัน บาทนะครับทุกคนรับของฟรีไปเลยนะครับผมเติมเงินครบ สองพัน บาทจะได้รับเป็น เซตบวกแปดนะครับทุกคนแล้วก็เติมเงินครบ สามพัน บาทจะได้รับเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับผมวิ่ง ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบห้า แล้วก็รี ยี่สิบห้า นะครับทุกคน ก่อนนี้จะเป็นโปรโมชั่นหลักนะครับผมเซตบวกสองจะเป็น เซตห้าสิบนะครับทุกคนแล้วก็บวกสามก็จะเป็น เก้าสิบ แล้วก็บวกห้าก็จะเป็นเซตหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนแล้วก็บวกหกจะเป็นเซต ห้าร้อยนะครับผมแล้วก็บวกเจ็ดจะเป็นเซตพันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครสามร้อยนะครับผมจะเป็นวิ่ง ยี่สิบสาม ถึก สิบเก้า แล้วก็รีเลือด สิบเก้า เนาะทุกคน ก็ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะครับทุกคนก็ห้าสิบบาทได้รับเป็นหินตีบวกแล้วก็เบ็ดเนาะ เก้าสิบบาทได้รับเป็นพวกกล่องสุ่มบวกสามถึงบวกห้าก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดเติมเงินห้าร้อยบาทอ่ะทุกคนจะได้รับเป็นกล่องเนี่ยกล่องลุงๆอ่ะมันมีโอกาสสุ่มนะครับผม คือมันการันตีแน่ๆครับทุกคนว่าได้บวกหกแน่นอนครับผมในกล่องก็จะมีเป็นบวกหก บวกเจ็ดแล้วก็ตัวละคร สามพัน นะครับทุกคน นี่จะเป็นออนเวลารับของนะครับทุกคน กดตัว L เพื่อรับของได้เลยเลยนะครับทุกคนก็หนึ่งชั่วโมง รับเป็นเซตสิบเซตนะครับผมแล้วก็เก้าชั่วโมงจะได้รับเป็น มันเป็นใบตีบวกอะทุกคนพอตีสมมุติเราตีบวกใช่ปะสมมุติเราตีแตกเซตก็จะไม่หายนะครับทุกคนแล้วก็สิบชั่วโมงจะได้รับเป็นตัวละครออนเวลานะครับตัวมิคุเนาะทุกคน วิ่ง ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก แล้วก็รีเลือดสิบหกนะครับทุกคน ก็โปรโมชั่นก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไป รีวิวเซตให้ดูนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับทุกคนไป let's go ลุย มาครับทุกคนเดี๋ยวก็มารีวิวเซตกันดีกว่านะครับผม อันนี้จะเป็นเซตบวกสองนะครับทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ นี่ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เท่นะ แล้วก็หัวตัวจะถึก เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับทุกคนปืน damage ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม การยิงก็จะประมาณนี้นะ นี่ นี่จะเป็นบวกสองนะครับผมต่อไปก็ไปดูบวกสามนะครับทุกคน บวกสามก็จะเป็นเซตเป็ดนะครับผมเป็นลูกซองนะครับทุกคนนี่หน้าตาเซตนะทุกคน ประมาณนี้นะ หน้าตาเซต ก็เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะครับผม หัวตัวจะถึก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับทุกคนปืน damage หกร้อยสามสิบนะครับผม นี่เป็นไงโคตรเท่การยิงจะจะประมาณนี้นะครับทุกคน โคตรลั่นผมบอกคำเดียวว่าโคตรลั่นทุกคน นะ อย่างลั่นอ่ะทุกคนต่อไปก็มาดูเป็นบวกสี่นะครับผม บวกสี่จะเป็นเซตเซลล์นะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ เซลล์เขียวนะครับผม โคตรเท่ แล้วก็ผมจะมาดูความถึกให้นะครับผมทุกคน ความถึกก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับทุกคนปืน damage เจ็ดร้อยสามสิบ นะครับผม ปืนจะเป็น ดี มาเซล นะครับทุกคนการยิงก็จะประมาณนี้นะ เอ ดับเบิลยู นะครับทุกคน เนาะ ต่อไปก็จะเป็นบวกห้านะครับผมบวกห้าจะเป็นไคโดนะครับทุกคน ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับไคโดนะ เป็นปืนพกนะครับทุกคน เหมือนไม่เคยเห็นเซิร์ฟไหนนะทุกคน หัวตัวก็จะถึก เก้าสิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับทุกคนแล้วก็ปืนจะ damage แปดร้อยนะครับทุกคน ดูดิ พกจะยิงประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะทุกคนต่อไปก็ไปดูบวกหกนะครับผม บวกหกจะเป็นแชงคูดนะครับทุกคน นี่ผมโคตรชอบอะเซตเนี่ย ผมชอบจริง นะ มองอย่างมองอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบว่าแบบเออเซตมันดูธรรมดาจัดเลยอะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ เดี๋ยวดูกันนะทุกคน นะ ก็หัวตัวจะถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับทุกคน แล้วก็ ดาบแชงคูดจะ damage เก้าร้อยสี่สิบ นะครับทุกคนไปดูเวลายิงยิงเป็นยังไงนะ โอ้โหดูดิ ปล่อยฮาคิอะทุกคน ยังไง แม่งโคตรจ้าบอะแล้วแบบแม่งมีฮาคิอยู่รอบๆดาบด้วย ดูดิ โคตรเฟี้ยวผมชอบมากเลย แล้วก็ต่อไปไปดูบวกเจ็ดนะครับทุกคน บวกเจ็ด หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เป็นปืนพกอีกเช่นเคยนะครับผม นะ เท่นะสำสำหรับผมนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะบวกเจ็ดเป็นยังไง เซตก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนหัวตัวจะถึกเป็น เก้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมปืน damage หนึ่งพันสี่สิบ นะครับทุกคนเป็นปืนพกมังกรนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคน บวกแปดนะครับผมโปรนี้มีบวกแปดนะครับผมครั้งแรกเลย ที่เห็นเนี่ยทุกคน จะเป็นเซตหน้าไม้นะครับผมหัวตัวแชมป์นะครับทุกคน สี อาร์ จี บี ลุงๆสวยๆแบบนี้ เป็นเซต สองพัน นะครับทุกคน มีจำกัดด้วย มาดูมาแล้วกัน หัวตัวจะถึง เก้าเก้าจุด หนึ่งหนึ่ง นะครับทุกคนแล้วก็ปืนจะ damage หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผม การยิงก็จะประมาณนี้เนาะ อย่างเท่อะทุกคนเลยเดี๋ยว ก็การรีวิวเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันดีกว่านะทุกคนไป let's go เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องอันนี้กันดีกว่านะ กล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคน อุ้ยมีสิทธิ์ได้บวกห้าด้วยสิบกล่องแรก บวกสี่มาแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อุ้ย หัวบวกห้ามาเลยปืนบวกห้าด้วย อุ้ยดวงดีเกินโกโจ ปึ๊บ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ปืนบวกสี่มาแล้ว บวกห้าออกอีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิ เปิดยังไงก็ได้บวกห้าทุกคนเห็นปะ นี่บวกห้าออกอีกแล้วทุกคนเป็นไง เรทถือว่าดีเลยนะครับทุกคนสำหรับผมนะ ดีเลยเนี่ยทุกคนเรทอะ ยาวๆครับทุกคนสองร้อยหกสิบกล่องนะ ไปยาวๆ ปึ๊บ ชิวๆครับทุกคนอย่าไปซีเรียส ปึ๊บ ปึ๊บ ซื้อโอ้รอบนี้ไม่ออกว่ะทุกคน ที่ผมรีวิวอยู่คือเป็นโปรโมชั่น สามพัน นะครับทุกคน เติมสะสมครบ สามพัน บาทนะครับผมได้รับโปรโมชั่น สามพัน เลย นี่ไงตัวบวกห้าออกอีกแล้วทุกคนเป็นไง เริ่มแล้วนะปุ๊บ สูงสุดคือบวกห้านะครับทุกคนสำหรับกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบนะ บวกสามบวกสี่ก็ออกบ่อยนะเนี่ยไม่ใช่ว่า ออกยากนะครับทุกคน แต่ก็อย่างว่าเนาะ มันก็ต้องแล้วแต่ดวงด้วยทุกคน เปิดชิวๆไปเลยครับผมยาวๆคลิปนี้ ชิวๆอย่าไปซีเรียสครับทุกคนไปอีกสิบกล่อง เอ้าโอ้ลืมดูทุกคนขอโทษ โอ้โกโจลืมดูเลยเมื่อกี้ได้อะไรบ้างนะ บวกสี่ ส่วนมากจะเป็นบวกสามนะครับทุกคนที่ออกนะ ไปอีกสิบ ชิวๆไปครับทุกคน ตื้อตื้อตื้อ โอ้ รอบนี้ไม่มีบวกห้าเลยทุกคน มันแล้วแต่ดวงด้วยนะครับของแบบนี้เนาะ เราต้องมาเปิดตรงนี้นี่ประตูแห่งเฮงทุกคน ไป let's go ไป ช่วงนี้เจอแต่เป็ดว่ะทุกคน โอ้โหไม่มาเลยไปอีกสิบ
เล่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่
เฮ้ย นี่ไงตัวบวกห้าออกแล้วทุกคนผมบอกแล้ว ตึ๊บตึ๊บตึ๊บบวกสามบวกสาม บวกสามนี่ออกรัวๆเลยอะทุกคน บวกห้าโอ้ รอบนี้ได้แต่บวกสามมาทุกคน ก็ได้ตัวบวกห้ามานะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคนผมขอถ่ายรูปกล่องแป๊บนึงนะ
ดีจ้ะ
ไปชิวๆไปทุกคน อีกร้อยเจ็ดสิบกล่องยาวๆทุกคนชิวๆ ลองสกิปสักหนึ่งที โอ้ไม่ออกอะทุกคนไปเปิดเรื่อยๆดีกว่าเนาะ เหมือนดวงเราจะไม่ค่อยมีว่ะทุกคน บวกสี่บวกสามบวกสามบวกสาม บวกสี่บวกสี่ เฮ้ยบวกสี่ออกง่ายนะเนี่ยไม่ใช่ว่าออกยากนะ ไปอีกสิบ บวกห้าออกมาเถอะใครดูใครดู ใครดูออกมาสักที นี่ไงพูดถึงก็มาเลยทุกคน พูดถึงหัวไคโดก็มาเลยนะครับผม ก็ทุกคนก็ดูเอาละกันเนาะว่าแบบเรทมันออกดีขนาดไหนอะ อีกร้อยสี่สิบกล่องทุกคนไปลุย ขอสักคลิปหนึ่งตา นี่ไง ได้เลยทุกคน ขอสักคลิปหนึ่งตา โอ้ไม่ออก เปิดเรื่อยๆดีกว่าดูดูแล้ว อีกหนึ่งร้อยกล่องนะครับทุกคน นี่ไงปืนบวกห้าออกเลย ปืนพกไคโดนะ บวกสี่ก็ออกง่ายนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าออกยากเลยนะบวกสี่เนี่ยทุกคน มาอีกร้อยสิบสองกล่องทุกคนมา เราจะรวยไปด้วยกัน ปึ๊บ ขอเปิดเศษกันนะทุกคนมันเป็นเศษเนาะ อุ้ย เศษยังได้บวกสี่ทุกคนก็คิดดูเอาละกันเนาะ skip ไปได้เลยไหมนี่ไง skip ได้แต่ตัวบวกห้าหรือผมต้อง skip วะทุกคน ไม่เอาดีกว่าเนาะ โอเคอีกเจ็ดสิบกล่องทุกคนลุย ตามจริงอ่ะมันมีเหลือแปดสิบกล่องนะแต่ผมเปิดแล้วหลุดเปิดแล้วหลุดมาสองรอบนะครับทุกคน รอบนี้ ไปอีก อันนี้มันยังไม่ใช่ไฮไลท์นะครับทุกคนเดี๋ยวไฮไลท์เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่ามันคือกล่องไหนนะครับผม ไป ขอ skip เลยเลยนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ นี่ได้ปืนบวกห้ามาอีกแล้ว ชิวๆไปเลยรีวิวโปรโมชั่น สามพัน ไปครับทุกคนไปต่อ สาม บวกสี่ออก นี่ทำไมบวกห้าไม่โผล่เลยเนาะ โอ้บวกห้าลูกไคโด โผล่มาหน่อย ตอนแรกเปิดในโซนได้ของโคตรดีมาเปิดห้องหนึ่งหนึ่งแปลกๆโอ้ย โอ้สิบกล่องสุดท้ายออกเถอะไคโดลูก เจ็ดบวกสามอีกแล้ว อย่าบอกนะบวกสามล้วนอะบวกสี่มาด้วยก็ดี นี่ ไง บวกไคโดออกเลยผมต้องคลิปเลย ผมต้องคลิปเลย โอ้ยได้หัวตัวปืนเลยทุกคนเป็นไงสี่สิบกล่อง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนทุกคนก็ดูเลทเอากันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องไฮไลท์นะครับทุกคน ว่ามันคือกล่องไหนนะ นี่กล่องไฮไลท์ทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน นะกล่องหมุนด้วย อย่างเฟี้ยวทุกคนเป็นไง ดีกว่า กล่องไฮไลท์ของเราดีกว่าทุกคน สี่กล่อง เปิดทีละหนึ่ง วิบวกหกทุกคน ไป ขั้นต่ำคือบวกหกนะครับทุกคน โอ้ตัวมาครบ ไปต่อ อย่าหยุดโกโจ อย่าหยุด บวกเจ็ดปืนบวกเจ็ด เออ ให้มันได้งี้ดิวะ ไปทุกคน เกิดได้ตัวยูมาเอาไปแลกตัวละคร โอ้โห ตัวหนึ่งเป็นพันเลยนะทุกคน เห็นเขาขายกันอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยปะ เห็นที่พี่ทรงอินเขาขายนะครับทุกคน บวกหกออกดีเกิน บวกเจ็ด โอ้ย นอกจากบวกหกกับทุกคนดูดิ เห็นปะ โอ้หกกล่องทุกคน ไปต่อ ปุ๊บบวกเจ็ด จะมาไหม สวยหยุดหยุดหยุด เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ อย่างเงี้ยโกโจปื้มเลย บวกเจ็ดหยุด บวกเจ็ด เออ บวกเจ็ดมาอีก ไปต่อ หมดหวัง ไปต่อ ไอ้สีทองคือดีสุดนะครับทุกคน มันเอาไปแลกเป็นตัวละคร สามพัน นะ โคตรแพง โอ้สี่กล่องสุดท้ายจะได้ไหมนอ ไป ยังไม่เห็นวี่แววสีทองเลยทุกคน ไปกันต่อ สีทอง สีทอง ไม่สีทองก็บวกเจ็ดก็ได้ บวกหกไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้นะ ออกไหม เออ หยุด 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 เออ เดี๋ยวขี้กล่องเนี่ย โหหนึ่งกล่องสุดท้าย ออกเถอะนะ ตัวสามพัน หยุด หยุด เออ อย่างนี้ก็พอได้ เป็นไงทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน การเปิดกล่องนะ ก็ได้บวกเจ็ดมาครบเซต ตรงนั้นก็เป็นบวกหกเลยนะ แล้วก็มีเศษหัวด้วยนะครับทุกคน นี่ไง หัวตัวเลย ก็ถือว่าเรทคุ้มนะครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบในเซิร์ฟ ห้าจี ก็มาเล่นกันได้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวีดัสสวัสดีครับ